จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต้องเจอวิกฤตอย่างรุนแรง แต่ยังมีฮีโร่หลักในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสร้ายนี้ได้ นั่นก็คือยาฟาวิพิราเวีย แล้วยาฟาวิพิราเวียคืออะไร ใช้อย่างไร รักษาโควิดได้จริงไหม และประชาชนจะรู้จักมากน้อยแค่ไหน
เคยได้ยินจ้ะ ลาวิ ลาเวีย
ฟาพิ วิโลเวีย
แค่นี้ก็พูดกันไม่ถูกไอ้ยาวิวิตเรียอะไรเนี่ย
ชื่อยาที่ถูกต้องเรียกว่าฟาวิพิราเวีย ยาฟาวิพิราเวีย
ฟาวิพิลาเวีย ก็อยากจะรู้ว่าไอ้ยาตัวเนี้ยมันรักษาโควิดสิบเก้าได้จริงๆหรือเปล่า
อยู่ที่ว่าเราใช้รักษาเมื่อไหร่ ถ้ารักษาทันทีผลลัพธ์ในการรักษาจะดี คือปกติเวลาไวรัสเมื่อเข้าไปในร่างกายเนี่ยไวรัสจะไปเอาส่วนประกอบในเซลล์ของร่างกายเราเนี่ยมาใช้ในการเพิ่มจำนวน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีตัวเอนไซม์ที่ต้องมาใช้ นั้นตัวฟาวิพิราเวียเนี่ยช่วยทำให้เกิดการยับยั้งการออกฤทธิ์ของเอนไซม์แล้วก็ทำให้การเพิ่มจำนวนของไวรัสไม่เกิดขึ้น เมื่อให้ไปทันทีไวรัสก็จะเพิ่มจำนวนได้ไม่เร็ว หรืออาจจะไม่เพิ่มจำนวนเลย เมื่อไม่เพิ่มจำนวนไวรัสก็จะไม่ลงไปที่ปอดแล้วก็ไม่มีอาการหนัก
ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจ่ายยาฟาวิพิราเวียของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการอื่นหรือสบายดีจะไม่ให้ยาฟาวิพิราเวียเนื่องจากส่วนมากหายได้เอง สอง ผู้ป่วยไม่มีอาการปอดอักเสบสามารถเริ่มยาฟาวิพิราเวียให้เร็วที่สุด สาม ผู้ป่วยไม่มีอาการแต่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงแนะนำให้สามารถเริ่มยาฟาวิพิราเวียได้เลย สี่ ผู้ป่วยที่มีอาการปอดบวมมีภาวะลดลงของออกซิเจนแนะนำให้ทานยาฟาวิพิราเวียเป็นเวลา ห้าถึงสิบ วันขึ้นอยู่กับอาการ
แล้วผู้ป่วยระยะไหนอ่ะถึงจะได้เกียงยาตัวเนี้ย
เริ่มเช่นมีอาการไข้บ่งบอกปวดเมื่อยมีการหายใจที่อาจจะเหนื่อยเล็กน้อยก็จะเริ่มให้ฟาวิพิราเวียทันทีครับ
และยังรวมไปถึงผู้ป่วยที่เข้าระบบรักษาแบบ Home Isolation หรือกระบวนการรักษาตัวที่บ้านสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งพบเชื้อก็จะได้รับการจ่ายยาฟาวิพิราเวียพร้อมมีคำแนะนำจากแพทย์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้ยาได้อย่างเหมาะสม
เออแล้วพวกที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยหนึ่งคงจะต้องกินยาอันนี้ขี่เบก
หนึ่งคนที่จะต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียเนี่ยก็คือห้าสิบเม็ดนะครับคือในวันแรกจะกินเก้าเม็ดทุกสิบสองชั่วโมงก็คือ วันละสองครั้งนะครับ เก้า เม็ดก็คือ สิบแปด เม็ด หลังจากนั้นวันที่สองถึงวันที่ห้ากินวันละ สี่ เม็ดทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง ตกวันหนึ่งก็คือ แปด เม็ด กินติดต่อกันจนทั้งครบ ห้า วัน รวมแล้วก็คือ ห้าสิบ เม็ดครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นการสั่งซื้อยาฟาวิพิราเวียร์ทานเองตามออนไลน์เสี่ยงมากกับการเจอยาปลอมพอทานไปแล้วนั้นอาจทำให้เชื้อไวรัสในร่างกายดื้อยาหรือร้ายแรงกว่านั้นก็คือเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ผมถามจริงๆครับแล้วมันสามารถหาซื้อกินเองได้ไหม
ยานี้ยังเป็นยาที่ต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะไปซื้อยาฟาวิพิราเวียร์ตามร้านขายยาหรือตามออนไลน์ ตรงนั้นถ้ามาก็ถือว่าเป็นการเข้ามาที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดความกังวลว่ายาฟาวิพิราเวียร์จะไม่เพียงพอในเดือนสิงหาคมนี้มีการนำเข้ายาฟาวิพิราเวียร์ทั้งหมดจำนวน สี่สิบสาม ล้านเม็ดและยังไม่รวมที่จะผลิตในประเทศอีก สองล้านห้าแสนเม็ดซึ่งจำนวนนี้เพียงพอต่อการให้ยากับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในประเทศและองค์การเภสัชกรรมได้ออกแถลงการเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาให้เร่งผลิตยาฟาวิพิราเวียร์ในประเทศไทยอย่างเร่งด่วนแทนการนำเข้ายาจากต่างประเทศเพื่อความมั่นคงทางยาและจะผลิตให้ได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม ล้านเม็ดในเดือนกันยายนและไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านเม็ดในเดือนตุลาคมนอกจากนี้ยังมียาฟาวิพิราเวียร์แบบน้ำเชื่อมสำหรับเด็กซึ่งขอรับได้ผ่านเว็บไซต์ในวันนี้ฟรี
ย้ำนะครับฟาวิพิราเวียไม่ได้ฆ่าเชื้อแต่ไปช่วยยับยั้งการกระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ถ้าเกิดมีอาการไอไข้ปวดหัวตัวร้อนเจ็บคอเริ่มทานยาตรงนี้ได้เลยแต่ไม่แนะนำให้ไปซื้อยากินเองนะครับควรได้รับคำปรึกษาจากเภสัชหรือนายแพทย์เท่านั้นเพราะว่าอาจจะอันตรายถึงชีวิตแล้วอย่าปล่อยให้อาการหนักนะครับถ้าเกิดอาการหนักแล้วยาตัวเนี้ยจะได้ผลน้อยรู้เร็วรักษาไวชีวิตปลอดภัยแน่นอนครับลอกเพีย
ชัวร์แน่แชร์ได้